จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกว่าเย่เนี่ยเป็นคนที่ตรงมากนะครับและตัวผมเองไม่มีผลิตภัณฑ์ของเย่ แม้แต่ชิ้นเดียวนะฮะแต่ก่อนที่เราจะกระโดดไป conclude หรือสรุปว่า เขาเป็นคนดี หรือไม่ดีเขาสมควรโดนในสิ่งที่เขาโดนหรือไม่คำถามสำคัญครับเขาคิดอะไร เขาพูดอะไร และทำไมความบรรลัยชอบมาเยือนเย่ ไม่มีใครจะรู้จักเขา ดีกว่า ภรรยาครับคิมคาครับ แต่งงานกับเย่เมื่อแปดปีก่อนพูดสั้นๆแต่ชัดเจนครับว่าฉันแต่งงานกับแรปเปอร์ที่เจ๋งที่สุดตลอดกาล ยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นชายผิวเข้มที่รวยสุดในอเมริกา ผู้มากพรสวรรค์สุด genius จนเรามีลูกด้วยกันถึงสี่คน แล้วหย่ากันทำไมเหรอคะ มันมีแค่หนึ่งเหตุผลค่ะ นิสัยของเขาไง เย่มั่นใจในตัวเองสุดๆสุดๆซึ่งความดังกับความรวยรวมกันอาจจะเป็นยาพิษก็ได้นะฮะ เพราะเมื่อต้นเดือนตุลาคมในงานแฟชั่นโชว์เนี่ยเย่ก็ช็อกวงการครับ คือในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความเคลื่อนไหว Black Lives Matter หรือว่าชีวิตคนผิวเข้มก็มีค่านะ จากเหตุที่ ตำรวจมักใช้ความรุนแรงกับผู้ต้องสงสัยผิวเข้มจนสังคมเริ่มเชื่อว่าไม่มีความยุติธรรมในโลกและเมื่อสองปีก่อนครับระเบิดลงวงการตำรวจ มีคนถ่ายคลิปนะครับ ผู้ชายผิวเข้มชื่อจอร์จ ถูกตำรวจผิวขาวชื่อเดริกชาวิน ใช้เข่ากดลงที่คอ เลยเก้านาทีจนเสียชีวิต และก็ตำรวจก็ถูกตัดสินให้เข้าคุก สิบห้าถึงยี่สิบสอง ปีครึ่ง พี่น้องก็จะเห็นนะครับว่าในวงการกีฬาเนี่ยมีทั้งการคุกเข่าและก็ไม่ยอมยืนเคารพธงชาติเพื่อส่งสัญญาณว่าหากชาติยังไม่มอบความยุติธรรมให้กับสังคมแล้วทำไมสังคมต้องเคารพชาตินักการเมืองและผู้นำของประเทศ แต่เย่ดันเล่นกับไฟครับ อยู่ดีๆก็ไปใส่เสื้อและเขียนว่า White Lives Matter ชีวิตคนผิวขาวก็สำคัญนะ สังคมก็เลยงงครับว่าคนผิวขาวส่วนใหญ่ได้อภิสิทธิ์อยู่แล้วแล้วคุณเย่ซึ่งผิวเข้มทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรซึ่งเย่ก็ไปแย้งนะครับในรายการกับ Piers Morgan ว่า ชายผิวเข้มเนี่ยที่โดนตำรวจเอาเข่าไปยันตรงคอเนี่ย อาจจะไม่ได้ตายเพราะเข่าตำรวจก็ได้ มันอาจจะมีอะไรที่ลึกลับกว่านั้นคนไม่รวยจะไม่เข้าใจผมแต่คนรวยจะเข้าใจผมเพราะโลกวันนี้ข่าวมันเชื่อไม่ได้ แล้วก็ล่าสุดครับ เย่เนี่ยไปโพสต์ อันนี้สำคัญนะครับว่าผมง่วงนิดหน่อย แต่เมื่อผมตื่นมาผมจะออกรบกับชาวยิว คือในโลกธุรกิจเนี่ยมีชาวยิวมากมายนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นผู้ทรงอิทธิพล ซึ่งจากโพสต์นี่แหละครับทำให้หลายบริษัทตัดสัมพันธ์กับเย่ทันที เพราะรู้สึกว่าเย่เล่นประเด็นที่เสี่ยง แล้วก็ขยี้เรื่องเชื้อชาติ สีผิว และมหาเศรษฐีมากเกินไป ซึ่งคอมเมนต์นี้คอมเมนต์เดียวเนี่ยนะครับทำให้เย่ทรัพย์สินลดลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเสียสถานะจากนักร้องหมื่นล้านเหลือพันล้าน แต่เย่ก็อธิบายให้พิธีกรฟังนะครับว่าสาเหตุที่โพสต์อย่างนี้ เพราะว่านักธุรกิจส่วนใหญ่ที่โกงเขาเป็นชาวยิว ซึ่งพิธีกรก็แย้งว่าแล้วทำไมไม่เขียนว่าผมจะสู้กับนักธุรกิจชาวยิวบางคนล่ะ การไปเหมารวมว่าผมจะออกรบกับชาวยิวนั้นมันไม่ถูก เย่ก็เหมือนกับจะยอมรับครับ แต่บอกว่าเขาจะยอมขอโทษอย่างจริงใจ ถ้าคนใหญ่คนโต ผู้บริหารในวงการกีฬา หนังฮอลลีวูด และดนตรี ขอเป็นตัว top top เลย ของแต่ละวงการมาเลยวงการละสิบ สิบ สิบ สิบเนี่ย และเย่จะเอานักกฎหมายมือ top top เข้ามาในห้องประชุมด้วย แล้วจะเปิดสัญญาดูเลย ว่าสัญญาว่าจ้างนักกีฬา นักแสดง นักร้อง พวกเราโดนนักธุรกิจเอาเปรียบขนาดไหน ทั้งหมดต้องทำเป็นรายการสด เน้นความโปร่งใส ซึ่งคำพูดนี้ของเย่เนี่ยก็ทำให้คนบางกลุ่มที่ชอบความโปร่งใส แล้วก็เชื่อว่าโลกทุกวันนี้มันทุนนิยมเกินไป แล้วก็โดนคุมโดยนักธุรกิจไม่กี่คน มีคนเห็นด้วยกับเย่นะครับ แต่ก็มีสองสิ่งสำคัญซึ่งทำให้เขาเสียแนวร่วมไปพอสมควร ก็คือหนึ่ง เย่อาจจะรักตัวเองมากไปนิดหนึ่ง ประโยคที่เขาชอบใช้ระหว่างการสัมภาษณ์ก็คือ ฟังผม ฟังผม เอ๊ะ ทำไมคุณชอบมาขัดผม ไอ้น้อง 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 เงียบซะ ให้ผมพูดจบก่อน คือเหมือนดูตัวเองเหนือกว่าทุกคนนะครับ สอง เวลาเริ่มมีคนแย้งหรือไม่เห็นด้วย เย่จะชอบอ้างว่า ผมคือมนุษย์แสนล้านผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในจักรวาล คุณรวยแค่ไหน คุณมีทรัพย์สินเท่าไหร่ ถ้าคุณไม่รวยเท่าผม ผมพูดอะไรก็ฟังดิ เผื่อจะโชคดีได้รวยขึ้นบ้าง ซึ่งพิธีกรก็ตอบดีไม่แพ้กันครับ ว่าถ้าคุณแนะนำเรื่องธุรกิจ ผมจะฟัง แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนั้น ตัวใครตัวมัน บทสรุปที่น่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือ ในสังคมที่กำลังพัฒนาจะมีความเชื่อว่าคนรวยทำอะไรไม่น่าเกลียด แต่ในสังคมที่พัฒนาแล้วก็จะเชื่อว่ารวยมากไม่ได้หมายความว่าเป็นคนดีมาก รวยมากไม่ได้หมายความว่าคุณจะรู้ทุกเรื่องและถูกทุกอย่าง พี่น้องครับงานชิ้นนี้ไม่ใช่งานศิลปะที่ราคาเยอะที่สุด แต่เป็นหนึ่งในงานที่มีคนชมเยอะที่สุด ฉะนั้นช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างนี้หลายคนมีความทุกข์เพราะอยากได้ของแพง แต่ตอนนี้หมดยุคแล้วครับ หมดยุคใส่ของแพงออกงานหรู เพราะล่าสุดในงานประกาศรางวัลบอลทองคำมีสองสิ่งที่เกิดขึ้นและยังไม่มีใครพูดถึง ผมจะมาขยี้ช่วงหน้าแชมป์จบไป